องค์นี้นะครับ องค์นี้เนี่ย ผมจะบอกว่า ผมเล่นพระมา 20 กว่าปีนะครับ ผมได้เหรียญแรก พระครูธรรมโสภิตวัดหญ้าไทรนนทบุรีหรือว่าหลวงพ่อเปลือง นะครับ หรือว่าหลวงพ่อเปลือง เหรียญเนี้ย คนนนทบุรีเองหลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นหายากมาก ถ้าเรื่องความหายากผมให้เป็นเบอร์หนึ่งจังหวัดนนท์เพราะ20 กว่าปีที่ผมเล่นพระมาเนี่ยผมได้เหรียญแรก แล้วเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่สวยที่สุดในวงการ นะครับ2462นะครับ100 กว่าปีที่แล้วนะครับนี่คือหลวงพ่อเปลืองนะครับ หลวงพ่อเปลืองวัดหญ้าไทรผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงนี่ผมบอกเลยว่าเหรียญนี้สุดยอดจริง พระครูธรรมโสภิตวัดหญ้าไทร นะครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อเปลือง นะครับ เหรียญนี้ไม่เชื่อมหูด้วยนะ ไม่เชื่อมหูด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยหายากจริง นะครับ เนี่ยสุดยอด สุดยอดนี่2462นี่แหละเนี่ยที่สุดของเหรียญหายากนะครับไม่ได้หายากเฉพาะเมืองนนท์นะหายากเป็นเหรียญหายากระดับประเทศด้วยนะ ผมจะบอกให้ จริงๆแล้วเนี่ยสังเกตดีๆนะดูขอบเนี่ยขอบพวกนี้เหรียญโบราณเนี่ย มันจะปิ้นตั้งเห็นไหม ขอบสเกลนะครับมันจะปิ้นตั้ง เห็นไหม และข้างเนี่ยมันเป็นข้างกระบอกนะครับเพราะนั้นเนี่ยขอบมันจะตั้ง เห็นไหมเนี่ย มันจะตั้งเห็นไหม เนี่ยเป็นข้างกระบอกยุคแรกๆครับเนี่ยข้างกระบอก เขาเรียกว่าตัดแบบข้างกระบอกนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่ดูดิ โอ้โหโคตร นะครับ เนี่ยข้างกระบอกครับชัดเจนครับข้างอัดกระบอกเก็บด้วยกระบอกครับ นะครับชัดเจนครับ สุดยอดผมบอกเลยว่าเหรียญนี้ผมเล่นพระมา ทั้งชีวิตนะครับ20 กว่าปีได้เหรียญแรก แล้วก็เต็มข้อครับ แล้วเต็มข้อเต็มเครื่อง